สวัสดีจ้า มื้อนี้วันที่ 31 พฤษภาเนาะจ้า เป็นวันสิ้นเดือนพอดี มื้อนี้แม่โมตื่นแต่ 6 โมงเช้าจ้า มาหยัง มาเก็บเห็ด พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น่ะ อันนี้เป็นสายนี่ สิเต็มตาแล้วเด้นี่ มาคราวเดียว ขนาดหว่างแลงเก็บไปแล้วเด้นี่จ้า มาเก็บกับยาย แต่เช้ายายบ่ทัน ยายบ่ได้เข้ามา โอ้ย ตั้งแต่ 6 โมงนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็จะประมาณ 6 โมงครึ่ง มื้อนี้เต็มตาพี่น้อง กะต่านี่ก็สิบ่หลายโลอยู่บ่ ช่วงหนักๆ ให้ดูตะกร้าใหญ่นะวันนี้นะ โอ้ สีส้มเนี่ยพี่น้อง ดอกสีส้ม สีส้มสวย เห็ดระโงกค่อยดอกสีส้ม ที่ว่าอยู่กับสีมันอยู่กับดินนำเด้อพี่น้อง โอ้ย งามงามงาม โอ้ย ว้ายนะ โอ้ย ฝากพี่ฝากน้องละพี่น้องเอ้ย พี่นะ ฝากพี่ฝากน้อง เห็นปะ แวบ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 